ด้านสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาจังหวัดราชบุรีเขต1ได้เปิดงานหัตถกรรมนักเรียนประถมศึกษาเขต1ประจำปี 2554 ค่ะที่บริเวณด้านหน้าห้างสรรพสินค้าโรบินสันราชบุรีนายวินัยศรีเจริญผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาราชบุรีเขต1เป็นประธานเปิดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนประถมศึกษาเขต1ราชบุรีประจำปี 2554 สำหรับการจัดกิจกรรมศิลปหัตถกรรมนักเรียนประถมศึกษาราชบุรีเขต1ประจำปี 2554 ในครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 16-18 พฤศจิกายน 2554 ที่บริเวณด้านหน้าห้างสรรพสินค้าโรบินสันราชบุรีโรงเรียนอนุบาลราชบุรีและวัดเขาวังแสงช่วงสุวนิชภายใต้ชื่อคำขวัญเสริมสร้างการเรียนรู้เปิดประตูสู่อาเซียนโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดงานแสดงผลงานของนักเรียนครูผู้บริหารและเตรียมความพร้อมรองรับการจัดศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคกลางและภาคตะวันออกครั้งที่ 61 ที่จังหวัดกาญจนบุรีทั้งนี้การจัดงานได้แบ่งขอบข่ายออกเป็น 5 กิจกรรมได้แก่กิจกรรมเลิศล้ำรอบรู้เป็นกิจกรรมแข่งขันทักษะวิชาการ 11 กลุ่มสาระการเรียนรู้กิจกรรมชื่นชอบนิทรรศการเป็นนิทรรศการแสดงผลงานผลผลิตทางหัตถกรรมกิจกรรมอาจหารเจนจัดเป็นการแสดงความสามารถบนเวทีของนักเรียนทั้ง 9 เครือข่ายกิจกรรมถอดรหัสภูมิปัญญาเป็นการเผยแพร่ผลงานดีเด่นของครูและผู้บริหารและกิจกรรมตั้งศูนย์บริจาคเพื่อช่วยเหลือโรงเรียนที่ประสบภัยน้ำท่วม นอกจากนี้ทางชมรมผู้บริหารการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต1ได้จัดงานร่วมใจกู้ภัยโรงเรียนน้ำท่วมซึ่งรายได้ทั้งหมดจะนำไปช่วยเหลือโรงเรียนที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้
ลำดับที่ วันนี้ขึ้นมา โดยวัตถุประสงค์ได้กล่าวรายงาน